ตอนเตา ผม เนี่ยครับ จุเนื้อสดๆงามๆเลยครับมื้อนี้ แต่ว่าร้านนี้เพิ่นจะบ่มีเครื่องในนะครับ เพิ่นจะเน้นเนื้อนะครับ เบิ่งทีละหนาๆงามๆเลยครับ นี่เนื้อบ้านเฮาครับ เนื้องัวกระโดนบ้านเฮานี่สิแซ่บ สิแดงกว่างัวฝรั่งนะครับ ถ้าสิกินงัว กินโคขุนมาจุมันก็บ่แซ่บ มันมัน มันเลี่ยนครับ เนี่ยต้องเป็นงัวกระโดนบ้านเฮา มันเนื้อมัน อุ้ย งามแฮงพี่น้อง สุดยอด สุดยอดพี่น้อง เดี๋ยวสิทำการซอย แล้วก็ไปกินกันเลยครับ เอาแบบหั่นเต๋า หั่นเต๋าก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เต็มคำนี่หั่นเต๋าครับ พอดีคำ เอิ้นหั่นเต๋าเด้อครับ ปกติเขาสิมีทางซอยเนื้อเด้ มันถืกทางมันจั่งบ่หยาบ ผู้เฒ่าเพิ่นพาว่า แต่ว่าก็ของผมมันวัยรุ่นอยู่ แข้วยังดีอยู่ แข้วยังดีอยู่ก็สามารถซอยไปทางนี้ก็ได้ แซ่บคือกัน คาแข้วก็จิ้มเอาครับ นี่ครับ ครอบครัวทัวร์เขมือบมื้อนี้ครับ มีซอยจุ๊ ซอยจุ๊นะครับ นี่ ตัวนี้สิเป็นซอยทางยาวครับพี่น้อง เส้นงามๆ ซาซิมิ ซาซิมิครับพี่น้อง ถ้ามีดบ้านเฮาคมนะครับ มันก็สิเข้าดาบเดียวนะครับ มันจั่งซอยซาซิมิ ซอยปลาแซลมอน ปลาทูน่านะครับ แต่ว่าตัวนี้ มีดกับเฮากับมีดดวงละ 10 ละ 20 ครับ อ่ะ นี่ก่อนพี่น้อง กินผู้เดียวบ่มีผู้กินนำ ซอยจุ๊ ซอยจุ๊ ครับ จั่งใดก็อย่าลืมสนับสนุนนะครับผม ช่องครอบครัวทัวร์เขมือบครับ มื้อนี้กินซอยจุ๊แซ่บๆนะครับ กินกับแจ่วขมๆครับ อ่ะ เท่านี้ก่อนเนาะ ซอยหลายๆสิกินบ่เบิดพี่น้อง กินผู้เดียว สุดยอด สุดยอด ซาซิมิ ซาซิมิ
เนื้อแซ่บนะมื้อนี้ เนื้อติดมัน
นี่ครับ ย่างเนื้อครับ เนื้อติดมันครับ เบิ่งนี่ สดๆใหม่ๆ ย่างฮ้อนๆครับ กินกับแจ่วขมๆ กินส่ำนี้ก็อิ่มเบิดมื้อครับ นี่ครับมัน หวานหอมครับพี่น้อง ตัวนี้ครับย่างแล้วใหม่ๆครับ เตรียมซอยครับ เดี๋ยวซอยแล้วเราไปกินกันครับ นี่ครับ แจ่วขมๆครับพี่น้อง นี่ครับ ข้นๆเลย แจ่วบี แจ่วเพี้ยครับ สูตรอีสานครับ ตัวนี้เป็นสูตรของแม่เฒ่าครับ ต้องเต็มถ้วยจังซี่ครับ จังสิแม่นสูตรยายอ๋อยนะครับผม มันครับ ข้าวคั่วนี่ก็คั่วใหม่ครับ บักพริกนี่ก็คั่วใหม่ ตำเอง เนี่ย มาแล้วครับ ย่างมันฮ้อน แล้วครับ เดี๋ยวก็สิพร้อมกินแล้วเด้อครับพี่น้อง นี่มันนี่มีผักบักทั่วนะครับบักทั่ว บักแตงครับบักแตงปอกเปลือกแล้วนะครับผักสะแยะนะครับผักสะแยะหรือว่าสะระแหน่นะครับหรือว่ามิ่นนะครับผม ผักหอมเปรย์หรือว่าผักชีฝรั่งนะครับมีเบิดครับมื้อนี้ ผักชีต้นหอมมึงเดียวล่ะ ผักก็เป็นตะกิน ครับแจ่วก็เป็นตะกินครับ ย่างกันฮ้อนๆใหม่ๆครับเอ้าก็สิได้กินกันครับบัดนี้ ครับบัดนี้เฮาก็พร้อมแล้วครับ เนื้อจุครับงามๆกินเขาครับกินเขาครับพี่น้อง มันครับนี่ผักก็โอ้ยหลายเต็มจาน แจ่วก็เป็นตาแซ่บ นี่ครับ นี่ย่างครับโอ้ยมันๆมันเด้อล่ะ มันเด้อพี่น้องเด้อนี่โอ้ยมันแห้ง กินกันครับบัดนี้ มาครับพี่น้องครับ ครอบครัวทัวร์เขมือบครับบัดนี้ซอยจุครับซอยจุ ตัวนี้เอาตอนเต๋าก่อนครับตอนเต๋า ครับตอนเต๋าโอ้ยเด้อ
เออ
คุยแจ่วคำใหญ่ๆ
กินแล้วก็แซ่บ
แซ่บๆครับหมอนพักใช่ ครับ ตอนใหญ่ๆเลยโอ้ยเห็นเมืองไรเนื้อจ้ะล่ะ คุยแจ่ว
แล้วก็
โอ้ยคุยแจ่ว แซ่บๆครับพี่น้อง ผักกระไรมึงเนี่ยผักกระเดา กำลังมั่นแซ่บพอดีครับ
จะกินก็
มาเดี๋ยวมา แซ่บ
กัน
แซ่บพี่น้องแซ่บ หมวนผักใส่ ซอยจุ เอาอย่างน้ำมัน เอาตอนอย่างมันๆเลย นี่พี่น้องมันๆเลยครับ เดี๋ยวขมๆแซ่บๆ ต้องหอมปีงามแห้ง น้องมันจะละ หมวนไส้ครับหมวนไส้
มากินให้เสร็จเด้อ
หมวนผักไส้ครับ กินแล้วเนี่ย ซอยจุ แซ่บครับพี่น้องแซ่บๆมันนี่ซอยจุครับ
ซอยจุซอยจุ ฮะ
ต้องมาใส่อีกทาง
กินลองกินเบิ่งจุ
ครับใหญ่ๆใช่ไหม เป็นยังไง อยากสดแจ่วเลยพี่น้อง สดแจ่วครับ
ก็เป็นคู่
สดนะครับ ผม คำยังไงจะคำ สุดยอดสุดยอด
อืม ขวดละบัดนั้นนี่ตับนั่นบัดนี้
ผักกระเดาอุ้ย ผักกระเดาครับ มันพอดี สดแจ่วอีกบาท สดแจ่วครับแจ่วของผมครับ
พริกสด
ผม ตอนเต๋า ใช่เบิร์ดนี่แหละครับ คำใหญ่ๆ
เขาเอามาแล้วบอก
จังได้ก็จะเริ่มกดติดตาม กดไลค์กดแชร์ช่องครอบครัวทัวร์เขมือบด้วยครับพี่น้องเอ้อ มื้อนี้มาในเวอร์ชันภาษาอีสานครับ แซ่บๆนำกันครับพี่น้องครับ พริกครับตรงๆครับพริก แต่ว่าร้านนี้เพิ่นบ่ขายตับนะครับ
อืมบ่มีหยังขายแต่เนื้อ
เพิ่นขายแต่เนื้อ เนื้องามๆมาให้นะครับผม จะคำใหญ่ๆกัน คุยแจ่ว ผักกระเดา เอาพอเท่านี้ก็เนาะพี่น้องเนาะก็พอกันไหมครับครอบครัวทัวร์เขมือบครับ